อันนี้ลูกค้าปิดไปนะครับ ล่าสุดนะครับ องค์นี้องค์สีดำนะครับ เนื้อว่านนะครับ ลง เนื้อว่าน โซนดำนะครับ โซนดำ ลงยานะครับ ปิดตาหลวงปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะนะครับ ลูกค้าปิดไปแล้วนะสำหรับองค์นี้นะครับ ราคาห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้คลิปล่าสุดที่ลงไปนะครับ กลับไปดูได้นะครับ ก็จะเหลืออยู่ฝังตะกรุด เหลืออยู่สี่องค์นะครับ เพราะว่ารายการนี้ไปแล้วนะครับห้าร้อยนะครับ อันนี้ลงน้ำมันนะครับ <coughs> ลงน้ำมันองค์จริงสวยนะ องค์องค์จริงสวยนะ แต่ว่าถ่ายรูปมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะว่า ถ่ายรูปตอนกลางคืนด้วยนะครับ องค์จริงสวยมากนะ องค์นี้นะ มี มีองค์เดียวนะครับน่ามีองค์เดียวในรังด้วยนะครับ องค์ดำนะครับ นี่ลูกค้าปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็ ลุ้นนะครับ อีกสองลุ้นนะครับ นะครับ อีกปิดอีกสองลุ้นนะครับ เบอร์ที่สี่สิบ สิบ สี่สิบหกกับ ยี่สิบนะครับ ก็จะเหลือตอนนี้จะเหลือลุ้นนะครับ เหลือลุ้นอยู่สี่ลุ้นนะครับ เหลืออยู่อีกสี่ลุ้นสุดท้ายแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ สำหรับปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะนะครับ เหลือสี่ลุ้นสุดท้ายนะ เบอร์ห้าสิบสี่นะครับ เหลือเบอร์ห้าสิบสี่ สามสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็สามสิบแปด สี่สิบนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะ ใครเห็นคลิปนี้นะครับ นะเหลือสี่ลุ้นสุดท้ายแล้วนะ ไปลุ้นตะกรุดนะครับ ตะกรุดเงิน ตะกรุดทองคำแท้นะ ไปลุ้นรายการเอานะครับ มีเยอะนะครับสำหรับปิดตานะครับ แต่ว่า เป็นรายการไหนก็ น่า น่าเอานะ น่าบูชานะครับ เพราะว่า รุ่นนี้ จัดสร้างไม่นี่นะครับ จัดสร้างแค่ แค่นี้นะครับ ผมหมดแล้วหมดเลยนะ ไม่มีอีกแล้วนะครับ นะครับสำหรับหลวงปู่โต๊ะนะ ใครที่รู้จักนะครับ ปิดตาจัมโบ้สองนะ อันนี้เป็น กล่องนะครับ กล่องแปลก แปลกตาหน่อยนะครับ เพราะว่าในรังลุ้นในรังจะเป็นสีแดงนะ แต่ว่า กล่องนี้จะเป็นสีครีมนะครับ รุ่นเดียวกันนะ แต่ว่าอันนี้เป็น แถมในรังนะครับ สำหรับ สีนี้นะครับ แถมในรังนะครับ แถมในรังจะมีอยู่ห้าองค์นะครับ สีนี้นะ สีครีมนะครับผม สำหรับแถมในรังนะ จะเป็นตลับสีครีมนะ นี่ตลับจะหลุดนะ ก็จะเป็น เนี่ยฝังตะกรุดนะครับ ตะกรุดคู่เลยนะ ตะกรุด นะครับ ฝังตะกรุดเงินคู่นะ อันนี้เป็นแถมในลังนะครับ มีแค่ห้าองค์เท่านั้นนะ เนี่ยเลขโค้ด เลขโค้ดสามหกศูนย์นะ ตะกรุดคู่นะครับผม ตะกรุดสองกษัตริย์นะครับ ตะกรุดสองกษัตริย์นะครับผม ตะกรุดเงินนะ มีรายการแถมเท่านั้นนะครับสำหรับสีนี้นะ องค์นี้นะ ไม่มีแล้วนะ นี่นะครับ ใครสนใจนี่รับไปได้นะพันห้านะครับ ผมปล่อยแค่พันห้านะ เพราะว่า เป็นรายการแถมในลังนะครับ แถมยกลังนะ นะครับ มี มีรายการเดียวนะครับนะในลังนะ ไม่มี มีรายการเดียวนะ แต่ว่า มีอยู่ห้าองค์นะครับ ห้าองค์ก็อีกสี่องค์ก็เป็นรายการอื่นนะ แต่อันนี้เป็น ฝังตะกรุดสองกษัตริย์นะครับ เป็นโซนสี อันนี้นี่ลง แบบว่าผงเงินนะครับ เต็ม เต็มหน้าองค์หลวงพ่อเลยนะครับ สีเงินนะ อันนี้เป็นองค์จริงนี่สวยนะครับผม นะเป็นสีเงินนะครับ ลงแบบ เงินเต็มเลยนะครับ เนี่ยโรยผงเงินนะครับ โรยผงเงินเต็มเต็มองค์หลวงพ่อเลยนะ นี่ครับเต็มเลยนะ สีเงินนะ นี่ถ้าเป็นถ่ายกลางวันนี่จะสวยนะ นะด้านหลังก็เหมือนกันนะ ใครสนใจก็ปิดไปได้นะครับ องค์นี้นะ ผมปล่อยให้นะครับ แถมยกลังนะครับผม นะแล้วก็ ลุ้นนะครับ แบบลุ้นก็เหลืออยู่สี่ลุ้นเท่านั้นนะครับ ที่เหลือก็เป็นรายการทั่วไปที่เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจถ้าไม่ ไม่ได้เลือกนะครับ ไม่เลือกองค์พระก็ สามารถปิดมาได้นะครับ ที่เปิดเปิดมาแล้วนะครับ เป็นรายการอื่นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้จะมีแค่นี้แล้วนะสามองค์นี้ก็ปิดไปเรียบร้อยนะ
อันนี้แพ็คให้ลูกค้านะครับ สามองค์นะครับ ก็ที่เหลือนะครับก็ใครที่สนใจก็ทักมาได้นะครับ อันนี้ส่งให้ลูกค้านะครับ องค์ นี่ส่งให้ลูกค้านะครับผม อาจจะย้อนแสงนะ องค์ดำนะสวยมากนะครับ ตามรูปนะครับ หนึ่ง หนึ่งองค์นะครับ กับอีกสองลุ้นนะครับ อันนี้ซีนเดิมๆนะซีนเดิมๆ ครับตอนนี้ซีนเดิมเหลืออีกสี่ลุ้นนะครับใครสนใจก็ปิดมาได้นะแล้วก็แถม แถมในลังนะครับแล้วก็รายการทั่วไปนะใครที่ อยากบูชาไว้หน้ารถหรือว่า บนหิ้งพระนะครับได้หมดนะครับหรือเอาขึ้นคอก็ได้นะครับใส่กรอบนะสำหรับสำหรับคนที่ศรัทธา นะครับเป็นพระผงนะครับปิดตาจัมโบ้สอง นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับใครที่ศรัทธาหลวงปู่โต๊ะนะครับก็ปิดมาได้นะครับ ไม่เลือกองค์ก็ได้นะครับให้ผมเลือกให้ก็ได้นะครับที่เหลือนะ เตรียมแพ็คลูกค้านะครับ ใครที่อยากให้จับให้ก็ได้นะครับองค์สำหรับองค์ที่ เปิดเปิดลุ้นแล้วนะครับที่ ทำคลิปไปนะครับใครที่เข้ามาดูนะ ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ช่องบิ๊กพระใหม่นะ คลิปก่อนหน้านี้ก็ทำไปหลายคลิปอยู่นะ สำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะ ใครที่ ศรัทธานะครับหลวงปู่โต๊ะก็ <coughs> ให้ผมเรียกให้ก็ได้นะ ให้ผมคัดให้หรือว่าจับจับมาเลยก็ได้นะสำหรับ องค์ ที่เปิดลุ้นแล้วนะครับ หรือว่าอยากได้ลุ้นก็ก็มีอีกสี่ลุ้นนะครับ งานตะกรุดก็เป็นแถมยกลังนะ ตะกรุดสองกษัตริย์นะเป็น แบบ อันนี้ตลับสีแดงนะในลังนะแต่ว่าถ้าแถม แถมในลังเนี่ยคือมีห้าองค์นะจะเป็น จะเป็นสีครีมนะครับ ตลับเป็นสีครีมนะครับ อันนี้แพ็คไปให้อย่างดีนะกัน นะกันไม่ ร่วงนะ รับรองว่าของไม่พระไม่เสียหายนะ กันกระแทกไปอย่างดีนะ